วันนี้มีเงินเข้า เช็คด่วน บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว สามทีวี ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว สามทีวี ได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว สามทีวี หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ดแปดสอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว สามทีวี ได้เลยนะครับ
วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็เป็นวันหยุดนะคะสุดสัปดาห์ ซึ่งก็ตรงกับวันสำคัญนะคะ ก็คือวันมาฆบูชานั่นเองนะคะ วันนี้พ่อแม่พี่น้องไปทำบุญที่ไหนกันมาบ้างนะคะ ยังไงก็มาอัปเดตเล่าให้กันฟังได้นะคะ นอกจากจะเป็นวันหยุดแล้วนะคะ ก็ยังเป็นวันที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ จะได้รับความช่วยเหลืออย่างสุดท้ายค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความช่วยเหลือดังกล่าวนะคะ ก็คือเป็นเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า ค่ะ จากโครงการเราชนะนั่นเองนะคะ ซึ่งรายละเอียดเรื่องนี้นะคะ จะมีอะไรกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับความช่วยเหลือเด้งสุดท้ายค่ะ ของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจะโอนเข้าในวันนี้ค่ะ ก็คือวงเงินเยียวยาจากโครงการเราชนะ ซึ่งงวดนี้ก็เป็นงวดที่สี่แล้วนะคะ จำนวน หกร้อยเจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดร้อย บาทต่อคน ซึ่งวงเงินดังกล่าวก็มีเป้าหมายค่ะ เพื่อเยียวยาผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ การจ่ายวงเงินเราชนะให้บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เราก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มดังนี้ค่ะ กลุ่มแรกนะคะ ผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี ก็จะได้รับวงเงินเพิ่มเติมอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อคน ส่วนกลุ่มที่สองค่ะ ผู้ที่มีรายได้ระหว่าง สามหมื่น บาทไปจนถึง หนึ่งแสน บาทต่อปี ตรงนี้ก็จะได้รับวงเงินเพิ่มเติมอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทต่อคนค่ะ สำหรับวงเงินจากโครงการเราชนะนะคะ สามารถนำไปรูดซื้อสินค้า บริการและก็ชำระค่าเช่าได้ค่ะ แต่ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ โดยวงเงินนะคะ จะสะสมอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และรูดใช้ได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เท่านั้นนะคะ ทางนี้ค่ะ วงเงินจากโครงการเราชนะที่จะโอนเข้าบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ยังไม่หมดแค่นี้ เพราะว่าในเดือนมีนาคมค่ะ ก็จะมีการโอนเงินเราชนะต่ออีกสี่งวดด้วยกัน ได้แก่วันที่ ห้า สิบ สอง สิบเก้า และ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ตรงกับทุกวันศุกร์ของสัปดาห์นั่นเองค่ะ สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ สามารถใช้วงเงินเราชนะได้ที่ไหนบ้างนะคะ วงเงินเยียวยาเราชนะค่ะ ก็จะโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนแบบอัตโนมัติค่ะ จำนวน หกร้อยเจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดร้อย บาทต่อคนต่องวด แต่วงเงินเราชนะนะคะ จะไม่สามารถกดออกมาใช้เป็นเงินสดได้ โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ สามารถรูดใช้วงเงินในบัตรในร้านค้าหรือบริการที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะคะ สำหรับสินค้าและบริการที่สามารถใช้วงเงินเราชนะรูดซื้อได้ค่ะ ก็มีดังนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะ ที่ร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น ที่มีเครื่องรับชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือว่าเครื่อง อี ดี ซี หรือว่าเครื่องรูดบัตรนั่นเองนะคะ ซึ่งกรณีนี้สามารถใช้ได้เฉพาะบัตรคนจนและบัตรประชาชนที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้น ส่วนผู้ใช้สิทธิ์เราชนะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังไม่สามารถรูดซื้อของได้ค่ะ สามารถใช้ที่ร้านถุงเงินธงฟ้าได้นะคะ ร้านค้าที่ลงทะเบียนคนละครึ่งก็สามารถไปใช้ได้ รวมไปถึงร้านค้าที่ลงทะเบียนเราชนะ ซึ่งมีสินค้าและบริการหลากหลายกลุ่มด้วยกันเลยนะคะ ซึ่งก็แบ่งได้เป็นดังนี้ กลุ่มแรกนะคะ ก็เป็นกลุ่มเกี่ยวกับการขนส่งสาธารณะ ได้แก่พวกแท็กซี่ รถตู้โดยสารประจำทาง จักรยานยนต์รับจ้าง หรือว่าวินมอเตอร์ไซค์ สามล้อเครื่อง หรือว่ารถตุ๊กๆ สามล้อถีบ รถสองแถว รถโดยสารประจำทางองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ หรือว่ารถเมล์ขสมก รถโดยสารรถทัวร์บขสนะคะ แล้วก็เป็นรถไฟฟ้า ต่อมาค่ะ เป็นกลุ่มเกี่ยวกับด้านสุขภาพและก็ความงามนะคะ ได้แก่พวกร้านนวดสปาทั้งหลาย ร้านตัดผม ร้านเสริมสวย หรือว่าทำเล็บก็ได้นะคะ ในด้านกลุ่มบริการสุขภาพแล้วก็การแพทย์ค่ะ ได้แก่สถานพยาบาลประเภทที่ไม่รับผู้ป่วยค้างคืนนะคะ ก็คือเกี่ยวกับพวกคลินิก รวมไปถึงแพทย์แผนจีน รวมไปถึงคลินิกนะคะ เกี่ยวกับการรักษาทางการแพทย์เสริมความงามทันตกรรมนะคะ รวมไปถึงอื่นๆก็ได้ ส่วนกลุ่มงานรับเหมางานช่างหรือว่าทำความสะอาดนะคะ ก็ได้แก่พวกงานก่อสร้างขนาดเล็กค่ะ ให้บริการทำสวนตกแต่งสวน ตัดเย็บซ่อมแซมสินค้าหรือว่าเสื้อผ้า ช่างซ่อมรถยนต์ รถจักรยานยนต์ และจักรยานค่ะ ช่างซ่อมสาธารณูปโภค เช่น ซ่อมไฟฟ้า ประปาแอร์ รับเหมาทำความสะอาดหรือว่าฆ่าเชื้อ รวมไปถึงฉีดปลวกและก็ซักรีดค่ะ และในกลุ่มบริการที่พักนะคะ หรือว่าสถานที่ก็สามารถใช้บริการได้เช่นกันค่ะ ได้แก่จำพวกโฮมสเตย์นะคะ หอพักแมนชั่นอพาร์ตเมนต์หรือว่าแฟลต แต่กลุ่มนี้ค่ะจะต้องมีใบอนุญาตประกอบกิจการที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และก็ได้รับสิทธิ์เราชนะตรงนี้นะคะ ยังไงก็นำบัตรนะคะ ไปรูดซื้อสินค้านะคะ แล้วก็ใช้บริการนะคะ รวมถึงชำระค่าเช่าต่างๆได้นะคะ ที่ร้านธงฟ้าแล้วก็ร้านอื่นๆที่เข้าร่วมโครงการนะคะ เอาไปซื้ออะไรกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ ที่ใต้คลิปนี้นะคะ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆนานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของอ่าข่าว สามทีวี ทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง สองสามร้อยข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว สามทีวี ก็ตอบไม่ไหว คำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะจะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว สามทีวี นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว สามทีวี เอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆ นานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว สามทีวี ไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองที่สามก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว สามทีวี ด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ